คะ ตรงเนี้ยจะเป็นสะพาน อ่า สะพานข้ามไป ฝั่งโรงแรมเลยพาเลท ฝั่งด้านนู้นค่ะ ด้านนู้นจะเป็นโรงแรมเลยพาเลทนะคะน่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นแม่น้ำเลย ตอนนี้ใกล้จะ คือถึง ถึงตรงคอสะพานแล้วค่ะ ใกล้จะ ใกล้จะล้นสะพานแล้ว เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะคะ น้ำแรงค่ะ เนี่ย ชิด ชิดใต้สะพานแล้วค่ะตอนนี้ เนี่ย อันนี้คือแม่น้ำเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ท่วมสะพานท้นมาก็จะเข้าภายในตัวอำเภออะค่ะ ตรงนี้ก็คือตัวอำเภอของเมืองของจังหวัดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นอาชีวศึกษา อาชีวะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นลานพญานาค นะคะ ก็ลุ้นนะคะว่าอย่าให้มัน อย่าให้มันท่วมจน เลยสะพานขึ้นมานะคะ เนี่ย ใกล้แล้วค่ะ น้ำไหลแรงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสถานการณ์น้ำที่จุดอื่นบ้างนะ นี่คนก็มาดูน้ำ มาลุ้นกัน ถ้าข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นเทศบาลเลยแล้วค่ะ นี่เป็นสะพานแขวนนะคะ น้ำก็แบบโอ้ใกล้จะถึงสะพานแขวนแล้วนะ ถ้าล้นมาก็ นี่เลยเป็นเรื่องเลยนะคะ ท่วมเทศบาลเลย ตรงนี้จะเป็นสำนักงานเทศบาลเลย วันนี้ก็มีหน่วยช่วย ดูเรื่อง น้ำนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี้ก็ตั้ง ระบายน้ำลงที่น้ำเลยนะ น้ำเลยก็สูง ก็ระบายน้ำจาก อันนี้ค่ะ ในเขตบ้านคนนะคะ ตรงเนี้ยลง ระบายน้ำลงแม่น้ำเลย แม่น้ำเลยก็จะเอ่อท้นอยู่ละ จังหวัดเลยค่ะ น้ำใกล้ใกล้จะเข้าเขตเทศบาลละ ตรงนั้นเป็นโรงแรมเลยพาเลทนะคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นโรงแรมเลยพาเลทจะอยู่ฝั่งด้านโน้นนะคะ ของน้ำเลยนะ ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นสะพานแขวน แล้วก็ตรงนี้เป็นอาชีวะศึกษาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดอื่นบ้างนะคะ